ใส่ลงไปเลยนะครับใส่ลงหม้อลงไปเลย เราก็จะมาตากแดดไว้นะครับ ต้องพยายามหมั่นพลิกไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆพลิกไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเริ่มจะเหลืองแล้วนะครับ หรือใช้เป็นน้ำปลาตากุ้งไทยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันกับตาอีทอีกเหมือนเคยนะครับผมวันนี้ตาอีทมีเมนูเด็ดๆเอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยมาทำเป็นเมนู กำลังเริ่มจะฮิตกันด้วยแหละเขาก็เริ่มฮิตกันตอนนี้ผมก็เลยอยากจะลองมาทำดู ก็เป็นเมนูหมูทอดน้ำปลานะครับก็คือเป็นหมูสามชั้นนะครับหมูสามชั้นทอดน้ำปลา แล้วก็ตามมาด้วยน้ำจิ้มแจ่วนะครับวันนี้เลยตาอีทเอาเมนูนี้มาฝากกันนะครับมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันป่ะเดี๋ยวตามไปดูครับว่า ตาอีททำยังไงมีเครื่องปรุงอะไรบ้างขั้นตอนการทำทำแบบไหนนะครับไปตามไปกันกับตาอีทอีซีครับผมเมนูในวันนี้หมูสามชั้นทอดน้ำปลาครับผมครับป้า ต่อไปตาอีทจะมาทำน้ำต้มหมูนะ ที่เราจะไปต้มหมูสามชั้นเนี่ย อันดับแรกตาอีทก็ใส่น้ำตาลทรายไปก่อน สักสองช้อนโต๊ะนะครับ ไม่ไม่ต้องเต็มนะครับสองช้อนโต๊ะพอนะครับ แล้วก็ปรุงรสรสดีนะครับ สักประมาณเกือบเกือบหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเกือบเกือบหนึ่งช้อนโต๊ะใส่เข้าไป แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาตากุ้งไทยนะครับเป็นหนึ่งถ้วยตัวนี้ก็ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วย น้ำดื่มนะครับ ก็จะหมู สามชั้นที่เราซื้อมานะครับ นี่แบบนี้แหละใส่ลงไปเลยนะครับใส่ลงหม้อลงไปเลย ก็จะปิดฝาเพื่อรอให้สุกนะครับ อืมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะจะ ตักเอาไป แล้วเดี๋ยวจะไปผึ่งให้แห้งนะครับ เดี๋ยวก็นำใส่กระชอนนะครับ หมูสามชั้นที่เราต้มเมื่อกี้เนี่ยเอามาใส่กระชอนนะครับ เราก็จะมาตากแดดไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวตาอีทจะนำกลับไปทอดนะครับ ตีก็ตั้งกระทะเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปตีก็ใส่น้ำมันพืชลงไปเลยนะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไป ลงไปให้เยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราทอดปุ๊บเนี่ยเราจะให้มันท่วมกับหมูนะครับ ก็ไม่เป็นไรน้ำมันที่เหลือเนี่ย ตาอีทสามารถเอามา ใส่ขวดนะครับ ใส่ขวดเพื่อมานำก่อมาทำการก่อไฟของตาอีทได้อีกนะครับ ก็ไม่เป็นไรน้ำมันตัวนี้ก็คือตาอีทสามารถเอากลับไปใช้ได้นะครับ นะครับ หมูที่ตาอีทเอาไปตากแดดไว้นะครับ ต้องพยายามหมั่นพลิกไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆพลิกไปเรื่อยๆนะครับ ไฟก็ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ก็เมื่อกี้หลังจากที่เราต้มหมูแล้วเนี่ย ไฟเราก็ไม่ต้องไปเติมถ่านเพิ่มนะครับ ก็คือใช้ถ่านที่เหลือ อันนั้นมามาทำการทอดนะครับ เพราะไฟมันจะไม่แรงนะครับ นี่ครับ เริ่มจะเหลืองแล้วนะครับ ก็โอเคประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เริ่มเหลืองแล้ว เดี๋ยวทีนี้ก็จะไปคีบใส่กระชอนนะครับ เพื่อให้มันสะเด็ดน้ำมันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ไปคีบใส่กระชอนเลยแล้วกันนะครับ ครับเพื่อให้มันสะเด็ดน้ำมันนะครับ ครับหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะครับ มาขั้นตอนในการทำน้ำจิ้มแจ่วกันต่อไปนะครับ ก็จะเป็นน้ำตาลเคี่ยวนะครับน้ำตาลเคี่ยว หรือใส่ไป สักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วย น้ำส้มมะขามนะครับน้ำส้มมะขามที่เราเอามาขยำเนี่ย ครับเราเอาแต่น้ำมันนะครับ สักสองช้อนโต๊ะนะครับสองช้อนโต๊ะ ไม่เป็นไรใส่เป็นมะขามไปด้วยแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยไปเอาออก อ่ะขั้นตอนต่อไปก็จะเป็น น้ำปลานะครับ หรือใช้เป็นน้ำปลาตากุ้งไทยนะครับ ก็สักสามช้อนโต๊ะแล้วกันนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำต้มสุกนะครับตามด้วยน้ำต้มสุกสักประมาณสักสองช้อนโต๊ะ อ่ะนี่ครับประมาณนี้ นะครับ แล้วต่อไปก็เป็นข้าวคั่วข้าวคั่วเนี่ย แต่คิดว่าใส่ตามใจชอบเลยนะครับ คือ บางคนเขาก็ชอบบอกว่ามันหอมอย่างตาอีทเนี่ยตาอีทใส่สองช้อนโต๊ะเลยนะ ใส่หมดเลยสองช้อนโต๊ะเลย นะครับ ต่อไปก็จะเป็นพริกป่นนะครับ พริกป่นก็ใส่ตามใจชอบนะครับเหมือนข้าวคั่วครับบางคนก็ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะครับ ไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยนะครับนี่แต่จะใส่แบบพูนๆนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะแต่จะใส่ไปเลยนะครับ อ่ะเราก็จะมาซอยหอมแดงนะครับ ซอยหอมแดงกัน ใส่ลงไปเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ต้นหอมนะครับแล้วก็ผักชีฝรั่ง บางคนเราอาจจะไม่เอา เราเอาไม่เอาตรงนี้ก็ได้เอาตรงใบมันก็ได้นะ ช่วงใบมัน ตามด้วยผักชีสักหน่อยหนึ่งนะครับผักชีสักหน่อยหนึ่ง ไปเดี๋ยวเราเอาไปกินกันกับหมู ทอดน้ำปลาวันนี้นะครับ ไป นี่ครับหน้าตาอย่างนี้นะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมนูในวันนี้ของตาอีทนะครับก็เป็นเมนูหมูสามชั้นทอดน้ำปลานะครับผม ตามด้วยน้ำจิ้มแจ่วนะครับขั้นตอนทำยังไงตาอีททำให้ดูในคลิปนะครับไปดูขั้นตอนในการทำทำไม่ยากครับผม เป็นอาหารว่างก็ได้นะครับเป็นแบบอะไรอะตามด้วยน้ำเก๊กฮวยก็เด็ดนะครับ <laughs> โอเคนะครับผมยังไงก็ขอฝาก อี พี นี้ไว้แต่เพียงแค่นี้ครับกับเมนู หมูสามชั้นทอดน้ำปลานะครับผมกับช่องของตาอี๊ด อีทซี๊ดครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับตาอี๊ด อีทซี๊ดด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ